สวัสดีครับผมเมืองไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ
ครับเมืองไทยครับพูดถึงความพร้อมครับที่จะต่อยศึกใหญ่ครับวัน ศุกร์หน้านะครับผมกับศึกลุมพินี 114 ความพร้อมตอนนี้ซ้อมมากี่สัปดาห์กี่เดือนแล้วครับ
ก็ซ้อมมาเดือนกว่า2 เดือนแล้วครับผมก็ซ้อมเต็มที่แล้วครับผมแต่รอแค่ถึงเวลาแค่นั้นนะครับ
ในการเจอกับเสกสรรรู้สึกนี้จะเป็นภาคที่
ครับผม
5ในการเจอกัน4ครั้งที่ผ่านมาในการเจอกันนี่คือ เราแพ้หมดเลย
ครับผมก็แพ้ครับ
ในรูปแบบของมวย5ยก
ครับผม
คราวนี้พอเวลามันผ่านไปเนาะคราวนี้ในเรื่องของการต่อยกติกาในรูปแบบมวย3ยกนวมเล็ก
ครับ
ในส่วนตัวของเมืองไทยคิดว่ามันจะต่างจากรูปแบบ5ยกมากไหมครับ
ก็คิดว่าต่างพอสมควรนะครับเพราะว่าถ้าชกมวย5ยกก็จะมีเรื่องราคาแล้วก็รูปทรงมวยอะไรด้วยเข้ามาควบคู่ด้วยแต่มวยวันนี่เรา ออกอาวุธให้เข้าเป้าเป็นคะแนนหมดอย่างเงี้ยครับมันก็ อาจจะง่ายกว่าเงี้ยครับ
รู้สึกว่าฟอร์มการชกหลังๆของเมืองไทย ค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ดีต่อเนื่อง
ครับ
พอต่อยในรูปแบบมวย3ยกร่างกายมันอยู่ในช่วงพีคของเราใน ย้อนกลับไปในก่อนที่จะพักไปเนี่ยมันจะกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเทียบกับในร่างกายตอนต้นตอนนั้นฮะ
ก็ สองไฟต์หลังก็ดีขึ้นมานะครับก็ ดีขึ้นมา เกือบเท่าเมื่อก่อนแล้วครับผมก็คิดว่าด้วยความมั่นใจแล้วก็อะไรด้วยครับคิดว่า ดีครับ
พูดถึงว่าเต้เคยต่อยกับเสกสรรมาสี่ครั้งแล้วเนาะ
ครับผม ครับ
เออสี่ครั้งที่เราต่อยมา ปัจจัยอะไรทำให้เราแพ้ขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ก็จะมีช่วง ท้ายๆหรืออะไรอย่างนี้แก พี่แกจะใช้ความเก๋าแก้เกมลงเอวบ้างอะไรเรื่องหักล้มบ้างอะไรเงี้ยครับผมมันก็ทำให้เรา เสียทรงเสียอะไรอย่างนี้ราคาก็ไปอะไรอย่างนี้เราก็ตามไม่ทันอะไรเราก็เบียดเบียดมาอย่างเงี้ย
พูดง่ายๆคือเขาต่อยสอดคล้องมากกว่า
ครับผมครับผมก็เราก็จะไม่เก่งเรื่องพวก
อาจจะต่อยสอดคล้องมากกว่า
อ่า ไอ้ทรงมวยอะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ
แต่สี่ครั้งที่ผ่านมา
ครับ
มันน่าจะพอบอกอะไรกับเราได้บ้างว่า เรามีจุดไหนที่น่าจะดีกว่าทางด้านของเสกสรรครับ
ก็ ในไฟต์ก่อนๆที่ผมแพ้มาก็ ช่วง1 2 3 4นี้เราก็คิดว่าเบียดเบียดถึงกับเรา นำด้วยซ้ำอะครับผมก็มาพลิกท้ายๆแค่นั้นเองครับผม ถ้าเป็นมวย3ยกผมคิดว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับด้วย สภาพร่างกายแล้วก็อะไรด้วยตอนนี้ครับ
ถ้างั้นพูดถึงฟอร์มของเสกสรรเชื่อว่าเราน่าจะได้ศึกษาแล้วก็เห็นฟอร์มเสกสรรหลังๆเห็น การต่อยของเสกสรรเป็นไงบ้างฮะในรูปแบบมวย3ยก
ก็เห็น ในรูปแบบมวยสามยกฟอร์มของพี่เสกสรรเขาก็ ก็ดีนะครับในช่วงแรกๆแต่ผมมองหลังๆมาพี่แกมี โดนอาวุธแล้วก็มี อาจจะ โรยลาบ้างผมมองนะครับ
มีว่าบ้าง
ครับผมมีออกอาการบ้างอะไรเงี้ยมีโดนหนักๆก็มีมองให้เห็นมีเห็นบ้าง
อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นที่เรื่องของอายุที่ค่อนข้างจะห่างกันอันนี้เขาก็อายุเยอะก็น่าจะมีผลด้วยไหมในมุมมองของเรา
ก็ด้วยอายุด้วยอะไรรูปร่าง พี่แกจะเจอตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยแต่ผมมองในไฟต์นี้ผมก็คิดว่าตัวผมน่าจะได้เปรียบรูปร่างพอสมควรอยู่เหมือนกันเพราะว่าผมก็ลดเยอะอยู่ ในน้ำหนักนี้ก็ยังลดพอสมควรอยู่
พูดถึงน้ำหนักตอนนี้ยังเกินอยู่
ก็เก
กิโลิ
นบ้างนะครับผมเกินบ้างอยู่
ไม่เยอะ
ก็พอสมควรอยู่ครับแต่ก็ตามเกณฑ์ที่เราทำอยู่ประจำครับ
ไม่มีปัญหาแน่นอน
ครับผม
4 ครั้งนี่ถ้าย้อนกลับไปเนี่ย ต่อยที่ไหนบ้างเราจำได้ไหม
น่าจะมี อยู่เขตภาคใต้ครับผมแล้วก็ ลุมพินีครับผม
คือต่อยสัญจร
ครับผม
แล้วก็ที่ลุมพินี
ครับผม
รอบนี้ก็กลับมาที่ลุมพินี
ครับผม
ผลง่ายกว่า
ได้พูดถึงเรื่องของน้ำหนักเราเนาะเรามีต่อยแบนตัมเวท145และไฟต์เนี้ยบีบมาต่อย140
ครับ
โดยส่วนตัวของเราคิดว่าน้ำหนักไหนที่คิดว่าน่าจะเป็นน้ำหนักที่พอดีแล้วก็ต่อย ได้สนุกที่สุดสำหรับเรา
ก็ประมาณ38 39 40นี่ก็พอได้อยู่ครับตอนนี้ก็น้ำหนักขึ้นมาเพราะว่าเราด้วยบำรุงกล้ามเนื้ออะไรต่างๆขึ้นมาบ้าง
อืม
137นี่ก็ลดเยอะอยู่เหมือนไฟต์ที่แล้วก็มีลดเยอะอยู่ครับผม
แต่35นี่ไม่ได้
35 นี่น่าจะเหนื่อยเลยแหละครับครับ
<laughs> อื ม
อย่างนวมเล็กพูดถึงนะอย่างไฟนี้มาต่อยนวมเล็กเนาะเกมการชก3
ครับ
ยกแล้วเนาะ
ครับ
พูดถึงด้วยรูปแบบแบบนี้เราคิดว่าเราจะได้ประโยชน์อะไรจากรูปแบบแบบนี้ครับ
ก็ในรูปแบบ3ยกนี่ผมคิดว่า ผมอาจจะได้ประโยชน์คือ เราก็สามารถต่อยนับต่อยน็อกได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ ด้วยสภาพร่างกายความที่ยังฟิตอยู่ผมคิดว่าผม น่าจะมีความเหนืออยู่เหนือกว่าพี่เสกสรรอยู่ ก็ผมคิดว่าผมก็สามารถต่อยนับต่อยน็อกได้เหมือนกันถ้ามีจังหวะของเราอย่างเงี้ยครับ
ถ้าผ่านเสกสรรไปได้พูดถึงเราตั้งเป้าอะไรต่อไปในอนาคตครับ
ก็ถ้าผ่านพี่เสกสรรไปได้ผมคิดว่า ผมก็อยากมีโอกาสขึ้นไป ONE Championship เหมือนกันครับเพราะว่าตอนนี้พี่เสกสรรแกก็ชก ONE Championship อยู่ถ้าผมชนะพี่แกได้ผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในตัวผมอีกครับผม
ถ้าเกิดเขาไปรายการใหญ่อะไรแบบเนี้ยฮะน้ำหนักเราจะขยับไปสัก145ไหมหรือว่าต่อยสักน้ำหนักเดิม
น่าจะต้องขยับไป145ครับเพราะว่า ONE Championship มันเป็น weight ที่ต้องชก145แม่งก็135อย่างเงี้ยนะครับ
อืมฮึอืมฮึ แล้ว45นี่เป็นไงบ้างรู้สึกว่ามัน
ก็
จะเจอตัวใหญ่ๆนะ
ครับน่าจะใหญ่อยู่แต่ว่าก็คิดว่าเราก็ต้องปรับตัวตามขึ้นไปอีกเพราะว่าเราก็ต้องบำรุงตัวเองกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องตามให้ทัน
เสกสรรเมื่อวานนี้เราไปสัมภาษณ์มาเขาบอกว่ามีโอกาสที่จะไม่ครบยก
ครับ
ค่อนข้างสูงเลยแล้วส่วนตัวเมืองไทยคิดว่า จะเหมือนกันไหม <laughs> จะมีโอกาสจะไม่ครบยก
ก็ ถ้ามีโอกาสใครพลาดก็โดนได้เหมือนกันครับผมเพราะว่ามวยต่างคนต่างบู๊นะครับผมก็ไม่ประมาทครับผม
ถ้าความมั่นใจของเราแล้วในวันต่อยเนี่ยคิดว่าประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะคว้าชัยได้
ก็ มีแอบมั่นใจอยู่ครับก็คิดว่าน่าจะคว้าชัยได้แต่ก็ยังไม่ชะล่าใจมากครับผมก็ พยายามไม่ประมาทครับ
เอเต้พี่ถามเพิ่มเติมนิดนึงรู้สึกว่าเวลาที่เราต่อยกับต่างชาติหลายคนก็อาจจะมองว่าเอ๊ะแบบหลังๆคนไทยมักจะโดนหมัดต่างชาติหลับหล่นแต่ไฟล่าสุดเราโชว์ให้เห็นแล้วว่า
ครับ
เราสามารถพิชิตมวยหมัดอย่างต่างชาติได้ความยากง่ายกับการต่อยคนไทยกับต่างชาติที่เป็นมวยหมัดเนี่ยส่วนตัวเราคิดว่าต่อยกับคนไทยหรือว่าต่างชาติมันยากกว่า
ครับ ก็ คนไทยก็ มันแล้วแต่ทรงมวยแล้วก็ สไตล์การชกของแต่ละคนด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้าต่างชาติก็ถ้า เวทเท่าๆกันหรือไม่เหลื่อมล้ำกันมากผมคิดว่าผมทนได้อยู่ครับ
อ่ะเต้ เดี๋ยวสุดท้ายแล้วครับฝากอะไรถึงแฟนมวยที่รอชมรอเชียร์เราศุกร์หน้าครับผม
ก็ฝากแฟนมวยนะครับผมก็ไปนี้ผมเจอกับพี่เสกสรรความมันความสนุกรออยู่นะครับพี่ก็อย่าพลาดนะครับผมก็รอติดตามชมได้เลยครับผมทำเต็มที่เหมือนเดิมครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ